รัศมีแขเศร้าสูญเสียคุณพ่อ เป็นนักแสดงอารมณ์ดีที่หลายคนคงจะรู้จักคุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับรัศมีแขฟ้าเกื้อล้นที่โด่งดังและมีชื่อเสียงใน Club Friday To Be Continue ตอนเพื่อนรักเพื่อนร้าย รับบทเอนจอยพิธีกรในรายการสอนอฮอลลีวูดซึ่งหากย้อนไปเมื่อปี 63 ก็จะนับว่าเป็นข่าวดี ที่ทำให้รัศมีแขนั้นถึงกับดีใจตื้นตันใจมากๆ เมื่อเจ้าตัวได้มีโอกาสรู้จักพ่อแท้ๆของตัวเองที่เป็นชาวเซเนกัลซึ่งไม่เคยเจอหน้ากันได้เพียงแค่พูดคุย เนื่องจากสถานการณ์โควิด ล่าสุดรัศมีแขได้ออกมาแจ้งข่าวร้ายเมื่อคุณพ่อที่ไม่ได้เจอหน้ากันได้เสียชีวิตลงแล้ว โดยเมื่อรัศมีแขได้เผยว่า สุดท้ายเราก็ไม่ได้เจอหน้ากันนะคุณพ่อ แต่อย่างน้อยก็ได้คุย ได้ใช้คำว่าป๊าป๋าครั้งแรกในชีวิต ต่อจากนี้คงจะเหลือแต่พี่ๆที่อเมริกา พักผ่อนนะพ่อ เจอกันอีกทีบนฟ้า Rest in peace Daddy พร้อมกับต่อมารัศมีแขยังได้โพสต์ข้อความถึงความในใจของตัวเองอีกด้วยว่า ชีวิตผมไม่เคยเจอพ่อ ผมปล่อยให้เป็นของเรื่อง Destiny แต่ถ้าเราได้เจอแล้วเราได้คุยกันทางโทรศัพท์ ผมจะไม่เคยเรียกใครว่าเป็นพ่อเลยในชีวิต สุดท้ายผมก็ได้ทำและครั้งนี้ชีวิตนี้ของผม ผมได้ใช้ชีวิตทั้งหมดกับพ่อ 20 นาที ผมตั้งใจไปเซเนกัลเพื่อไปหาพ่อ แต่ Destiny ก็ไม่ช่วยผม จนผมรู้ข่าวว่าพ่อผมเสียชีวิต แต่ก็นะเป็น 20 นาที 20 นาทีที่มีความสุขมาก รัศมีแขยังลงแคปชั่นด้วยว่า เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของชีวิตผมกับพ่อ โควิดหายดีเมื่อไหร่ยังไงก็จะไปเจอกันนะเซเนกัล #วิถีคิงคอง ซึ่งหลังจากที่รัศมีแขได้ออกมาโพสต์ข้อความเพื่อนๆในวงการบันเทิง ต่างเข้ามาให้กำลังใจและแสดงความเสียใจกันเพียบ รัศมีแขกันอย่างล้นหลาม รวมถึงเหล่าแฟนคลับยังเข้ามาส่งกำลังใจ และขอแสดงความเสียใจให้กับเขาด้วยค่ะ